สวัสดีค่ะ พบกับมายอีกแล้วนะคะ วันนี้เราขอผ่านเรื่องการทานอาหารเสริมไปก่อนเนาะแต่จะบอกว่าวันนี้นะคะได้ไปเจอเรื่องราวดีๆมาค่ะ มันทำให้มายอะค่ะ คิดอะไรได้หลายอย่างเลยเนาะ พอฟังแล้วอะค่ะ เราได้คิดตามแล้วก็รู้สึกว่าเออ มันก็จริงเนาะอะไรอย่างนี้ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องของความเป็นไปได้ค่ะมายจะยกตัวอย่างเนาะเรื่องของการทำเรนาต้าของมายนะคะ วันนี้มายจะไม่บอกหรอกค่ะว่าการทำเรนาต้ามันยากหรือว่ามันง่าย แต่มายจะบอกว่าการทำเรนาต้าค่ะ มันเป็นไปได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆทุกคนรู้ไหมคะ ว่าคนรวยอะค่ะ กับคนจนเขาต่างกันตรงไหน ถ้าทุกคนกำลังจะบอกว่าเขาต่างกันที่จำนวนเงินนะคะ คุณคิดผิดค่ะ เพราะว่าคนจนกับคนรวยนะคะ เขาต่างกันที่ความคิดค่ะ คนจนนะคะ จะเป็นคนที่แบบรู้สึกกลัวกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าใช้จ่าย ไม่กล้าขยับตัวเองออกจาก comfort zone ใดๆเลย แต่คนรวยค่ะ เขาจะไม่ได้มองที่อุปสรรคหรือปัญหาที่เขาต้องเจอนะคะ เขาจะมองว่าสิ่งที่เขากำลังทำอะค่ะ มันให้ความคุ้มค่ากับเขาหรือเปล่า ถ้าสิ่งที่เขากำลังมองนะคะ มีความคุ้มค่า เขาจะลงมือทำโดยที่ไม่มีเหตุผล ไม่มีข้ออ้าง และไม่มีคำถามอะไรเลยค่ะ และคนที่จะสำเร็จได้นะคะ เขาจะไม่สนใจหรอกค่ะ ว่าวันนี้เขาได้ยินอะไรมาบ้างนะคะ แต่มันสำคัญที่ว่าเขามองเห็นอะไร เขาเข้าใจอะไรมากกว่าค่ะ ฟังกันมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ มายจะบอกเลยค่ะว่าคนเราอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนสำเร็จนะคะ มันอยู่ที่ mindset ของเราล้วนๆเลยค่ะ และตอนนี้เนาะสำหรับใครที่อยากจะลงมือทำอะไรนะคะ มายก็อยากจะให้ทุกคนลงมือทำทันทีเลยค่ะ ใครที่มีแรงนะคะ ให้ทำแบบมีแรง ใครที่มีทุนนะคะ ให้ทำแบบมีทุนค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนาะไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เราต้องทำด้วยความมีใจค่ะ พอไม่ฟังนะคะ แล้วไม่เก็ตได้ถึงตรงนี้นะคะ ไม่ก็ย้อนกลับมามองตัวเองค่ะ ไม่ไม่ได้มองความยากความง่ายของเรนาต้าตั้งแต่แรกนะคะ แต่ไม่มองว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า มันเป็นไปได้จริงไหม จนวันนี้ค่ะเรนาต้านะคะ ให้ไม้ได้ทุกมิติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องเวลานะคะ ไมสามารถใช้เวลาไปไหนทำอะไรอยู่กับลูกได้ตลอด จะตื่นกี่โมง จะทำอะไรระหว่างวัน คือเราสามารถ manage เราสามารถ plan ชีวิตของเราได้ตลอดนะคะ และสุดท้ายค่ะเรนาต้านะคะ ให้ในเรื่องของสุขภาพค่ะ พอเราทานไปเรื่อยๆนะคะ ทานต่อเนื่องนะคะ เราจะรู้สึกได้เลยค่ะ ว่าเราอะค่ะกลายเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ไมค์ก็อยากจะบอกว่าแค่ความคิดค่ะ แค่เราเปลี่ยนความคิดนะคะ ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนค่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมานานแล้วเนาะ แต่ไมค์บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้จริงค่ะ ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะ ไมค์จะบอกเลยว่ามันเริ่มต้นมาจากความคิดค่ะ ไมค์ก็อยากจะให้เรานะคะ เปลี่ยนความคิดของตัวเองใหม่ค่ะ เปลี่ยนความคิดไปในแบบที่คนรวยเขาคิด เปลี่ยนความคิดไปในแบบที่คนสำเร็จเขาคิดนะคะ ให้ทุกคนนะคะคิดว่าทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ และก็อย่าดูถูกศักยภาพของตัวเองนะคะ สำหรับคืนนี้ไมค์ก็ฝากไว้แค่นี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ